เฮ้ย เฮ้ย ใครอะข้างหลังใครอะแกน่ะต้องการเซตยอสุเด <laughs> เออน่ากลัวเขาจะตอกตูดพี่ทุกคน เขาคือใครก็ไม่รู้ เอาไปแล้ว ก็วันนี้นะครับ มันคือเรื่องบังเอิญเว้ย หลังจากที่เมื่อวานพี่บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวจะไม่ทำแบบนี้แล้วแหละ จนกว่าจะมีตัวละครใหม่มารีวิวเนาะ เพราะว่าหาตัวละคร Ultimate ไม่ได้เลย สุดท้ายนะครับ วันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้ว Titan Astro Duchess อ่านถูกหรือเปล่าวะ Ultimate ตัวละคร 0.01%มีทั้งหมด 200 ตัวในเกม โจมตีแบบ splash แล้วก็ throwing โอ้ มันต่างอะไรกับตัวนี้วะ ไม่สิ ต้องบอกว่าทำไมข้อมูลมันดูต่ำกว่า Titan Watchman of Doom แต่ตัวเนี้ยโดน nerf เลยนะครับ มีการ nerf หนึ่งรอบเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการปรับอีกหรือเปล่าด้วย เพราะว่ามันมีคนบอกว่า เอ้ย มันดูเวอร์เกินไปหรือเปล่า แต่ว่า Titan Astro Duchess เนี่ยไม่ได้มีความสามารถอะไรเพิ่มเติมเลย คือมันเขียนว่า slow กับ splash ก็มีแค่ 2 อย่างอะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ แต่ไม่รู้นะ เพราะว่าในอดีตนะครับก็มีหลายตัวละครเหมือนกันที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้เขียนข้อมูลมา แต่มันดันมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเองเว้ย ก็สำหรับตัวละครนี้เนี่ยเอาจริงพี่ขอนับว่าเป็นสายฟรีแล้วกันนะครับ เพราะว่าไอคนที่ส่งมาให้พี่เนี่ยก็เป็นผู้เล่นสายฟรีเขาไม่ได้เติมเว้ยเขาสุ่มแล้วเขาได้มา แล้วก็บอกว่าพี่ปอนเอาไปรีวิวเลยนะครับพี่ดวงดีเกิน เอาจริง เอาจริงดวงดีมากเลย <laughs> ดวงดีมากๆเลย ไม่รู้ว่าราคาในปัจจุบันเนี่ยกี่ gem นะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมารีวิวแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ขอใช้เป็นเจ้า Clock Woman ละกันเนาะแทนเจ้า Titan Warlord ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ Titan Warlord ไปเลย พอดีว่ามีคนมาขอซื้อต่อราคาแพงก็เลยเผลอขายไปตอนนี้ไม่มีใช้เศร้า <laughs> เศร้าจัดเลย buff เพิ่ม damage ก็เป็น Mafia Boss สูงสุดในเกมเนาะตัวฟาร์มเงิน Octopus VIP ตั้งแต่พี่ดูหนังเรื่องรถทัวร์ VIP อ่ะจากของ My m a d n e t อ่ะแม่งก็ติดคำว่า VIP มาตลอดเลยอ้อช่วงนี้นะครับจะเห็นพี่ลงคลิปวันละ2ครั้งเลยเช้า เอ้ยไม่ใช่เช้าดิ ช่วง4โมงครึ่งกับ1ทุ่มครึ่งนะครับ1ทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นการหาสุ่ม map เล่นละกันเนาะอ๋อแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับที่คอมเมนต์ถาโถมทักเฟซมารัวๆว่าพี่ปอนพี่ลืม Plasma Titan Cameraman หรือเปล่า พี่ไม่ได้ลืมน้องอย่ามาบูบี้ ตอนที่พี่รีวิวมัน bug ไงก็เอาไงดี เอาลงเอเลนใหม่แล้วกันนะครับ ครั้งก่อนที่ทำมัน bug ได้ 73 wave ใช่ไหม แล้วตัวละครมันโผล่อีกด้านหนึ่งแล้วก็แพ้ตลอดเลยไม่รู้ทำไมเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ส่วนเย็นนี้นะครับจะมี map Skibidi Tower Defense นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นดู เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่คนขอมามากพอสมควรเลย ส่วน Five Nights Tower Defense ไม่ต้องขอเนาะ เพราะว่าพี่พูดไปหลายคลิปว่าเลิกเล่นแล้ว ขายตัวละครหมดแล้วแบบขายไปเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรสักอย่างแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยชอบ map ละกัน มันมีปัญหาเยอะมากๆด้วย อ่ะ แล้วก็ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์และฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย 100%แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ สำหรับตัวละครนี้นะครับใช้เงินในการลงสูงถึง 1,450 เลย แต่โมเดลดีไซน์ตัวละครน่าเกลียดมากอะดูดิ ดูหน้าทุกคน <laughs> หน้าแม่งน่าเกลียดมากเลยอะไม่รู้อะทุกคนคิดไงลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ พี่ว่ามันดูโดนแบบบูบี้เกินไปว่ะ แปลกๆอะน่าจะมีการปรับในอนาคตนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ดูดิสรีระก็แปลกๆเว้ย พี่ว่าควรปรับจริงๆ ตัวละครมันหายากด้วยแหละสำหรับตัวละครนี้เนี่ย ป้องกัน stun แบบ infinity นะครับ ก็คือไม่มีโอกาสโดนเลย เอออันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ ultimate ก็ประมาณนี้อยู่แล้วเปล่าวะ เลเวล1นะครับ damage 5,250 ระยะ 42 นะครับ Explosion Radius 20 slow 60%และ cooldown 0.75 ระยะ splash กว้างอยู่นะ แล้วก็ใช้เงิน 2,600 นะครับ ในการขึ้นเลเวล2 damage 1725 ระยะ 46 แล้วก็ cooldown 0.65 นะครับ ใช้เงิน 5,000 ขึ้นเลเวล3 damage เพิ่มเป็น 17,500 ระยะ 50 และ cooldown นะครับก็ลดลงเหลืออยู่ที่ 0.5 และใช้เงิน 8,000 ขึ้นเลเวล4 เลเวล4 damage เป็น 30,000 นะครับ ระยะ 54 ส่วน cooldown ก็เหลืออยู่ที่ 0.4 นะครับ ใช้ 15,000 ในการขึ้นเลเวล 5 ใช้เงินเยอะเนี่ย เลเวล 5 ก็ damage เป็น 45,500 นะครับ ระยะ 58 แล้วก็ cooldown นะครับ ตอนนี้เป็น 0.35 นะครับ ในส่วนของ Explosion Radius เนี่ยก็คือ splash นั่นแหละ ไอ้ตรงนี้จะเท่าเดิมกับ slow จะเท่ากันทุกเลเวลเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บเงิน 22,000 ก่อนนะครับ มาขึ้นเลเวล 6 กันต่อเลย เลเวล 6 damage เป็น 70,000 นะครับ ระยะ 62 อู้ เริ่มแรงเว้ย แล้วก็ cooldown 0.35 นะครับ ใช้เงินอีก 28,500 ในการขึ้นเลเวล 7 ซึ่งน่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายด้วย รวมๆแล้วตัวละครนี้ถือว่าใช้เงินเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับตัว Celestial ล่าสุด ตัวล่าสุดมันเยอะไปว่ะ อันนั้นคือแม่ง Enrage ล่อไป 190 กว่า wave อะ <laughs> ประมาณเกือบ 200 wave เนาะ กว่าจะแบบวางครบตันทุกตัวนะครับ อ่ะเลเวล7 damage 84,000 ระยะ 62 นะครับ splash slow เท่าเดิม ส่วน cooldown นะครับ เหลือ 0.35 DPS damage ต่อวิเนี่ยก็จะอยู่ที่วิละ 240,000 นั่นเอง ถามว่าเยอะไหม เอาจริงมันไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ Celestial รุ่นหลังที่มาเนี่ยมัน 300,000 up อย่าง Plasma Titan Cameraman ก็ 301,000 อย่างไอตัวล่าสุดก็จะเป็น 303,000นะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์หรอ หรือพลาสมาวะ เป็นสีแดงๆกันแหละ แต่ดูๆรวมๆแล้วมันก็น่าจะโหดนะ มัน splash กว้างด้วย slow โหดด้วย แต่หายากว่ะ พี่ว่าหายาก หายากไป ดูดิ ปึ๊บปื๊บปึ๊บปื๊บแรงอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงหลังๆแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ พอได้รับ buff นะครับ damage เป็น 109,200 ระยะ 74.4 นะครับ และ cooldown เหลือ 0.273 cooldown เนี่ย ถ้าน้องมีตัวดีกว่าก็ใส่ตัวดีกว่ามาได้เลยนะ อันนี้พี่เอาตัวที่ไม่ได้ดีมาเว้ย DPS damage ต่อวินะครับ อยู่ที่วิละ 400,000 400,000 แบบ splash กว้างๆ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ถ้าสมมติพี่เทียบกับ Celestial ล่าสุดอะพี่ว่าตัวล่าสุดน่าจะดีกว่าไอ Watchman of Doom อะทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าตัวละครนี้จะมีความสามารถหรือลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้ที่เห็นก็คือมีแค่ slow กับ splash สองอย่างใช่ไหม แต่พี่อะเอะใจนิดนึงคือ มันเหมือนมันจะมี stun ด้วยว่ะ จริง ๆ นะ แต่ช่วงตอนเนี้ยเลือดศัตรูไม่ค่อยเยอะต้องรอ late game แล้วกัน เอ๊ะไม่รู้ว่าพี่จิตปรุงแต่งหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> จริง ๆ นะ พี่เห็นมันมีการติด stun ด้วยอ่ะ มันหรือว่ามโนวะ หรือว่ามโนวะทุกคนแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่วางเพิ่มก่อน วางตัวเดียวเริ่มลำบากแล้ว วางสัก2-3ตัวแล้วกัน จากที่ดูเนี่ยมัน damage แรง slow โหดด้วย แล้วก็มันไม่ AOE ก็จริงแต่ splash มันกว้าง ก็เป็นการแก้ไขจุดที่มีปัญหาได้เนาะ เอ๊เดี๋ยวนะ พี่อะเห็นมันจะมีจังหวะที่แบบตัวละครพวก toilet มันหยุดเดินเว้ย แต่ว่าอันนี้มันตายเร็วก่อนอะเดี๋ยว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 ลองไปดูตอน wave บอสละกัน wave บอสน่าจะเห็นชัดเจนกว่า เนี่ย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 มีตัวละครหยุดเดิน หรือว่าพี่คิดไปเองวะทุกคน อาจจะจิตปรุงแต่งปะวะ <laughs> มโนว่ามันหยุดเดิน หรือว่าเป็น skill ของ toilet เนี่ย หยุดเดินอีกแล้ว หยุดเดินแบบ หรือว่ามันโจมตีพวกตัวละครเหรอวะ เอ้ยพี่งงจริงอะเนี่ยคาใจวะทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์บอกดิ คือบางครั้งตัวละครเนี่ยมันไม่มีข้อมูลบอกก็จริง แต่ว่ามันมีสถานะเข้ามาเสริมเองก็มีนะ หลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวลองดู Astro Duchess เดี๋ยวว่าจะหยุดเดินไหม ลองดูซิ ลองดู ลองดู ลองดูอันเนี้ยหยุดเดินแล้ว พี่กำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าไอ Astro ตัวเนี้ยมันโจมตีตัวละครเราเลย เห็นว่าหยุดเดิน แต่มันก็ไม่ใช่ปะวะ แปลกๆแปลกๆ ลองดูวิมันจะมีอีกหรือเปล่า แต่ปกติถ้าสมมติติด stun จริงๆเนี่ยมันจะมีต้านทานสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะติดใหม่ เอ๊น่าจะตายก่อน น่าจะตายก่อน เอ๊ะคาใจว่ะ ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าจริง ๆ ตัวละครนี้สามารถ stun ได้หรือเปล่า หรือว่ามันแค่คิดไปเอง อ่ะ เรามาสรุปก่อนไปดีกว่านะครับ สรุปรวมๆนะครับสำหรับไอตัว Titan Duchess เนี่ย เป็นตัวละครที่ถามว่าดีไหม พี่มองว่าดีนะ ดีมากๆด้วย แต่เทียบกับ Titan Watchman of Doom ได้ไหม เออพี่พูดยากว่ะ เพราะว่าไอตัว Titan Watchman of Doom อ่ะโดน nerf ล่าสุดโดน nerf ไปแล้วนะ nerf หนึ่งครั้ง ไม่รู้ว่ามีการ nerf อะไรเพิ่มหรือเปล่า ส่วนตัวที่เรารีวิวในวันนี้พี่ก็ยังคาใจที่ว่ามันเหมือนมัน stun ได้เว้ย อันนี้อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า ทุกคนก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์แบบคิดเห็นต่างเลยนะครับ แต่ก็ขอสุภาพสุภาพแล้วกันเนาะสำหรับรีวิวน่าจะครบทุกตัวแล้วเหลือแค่ Legend กับ Mythic ก็ขอข้ามไปเลยละกันอ๋อแล้วก็ตัว Ultimate ล่าสุดที่พี่รีวิววันนี้นะครับ ทางร้าน Bew PaKorn มีขายเหมือนกัน รู้สึกจะอยู่ที่ 1,299 บาท ตอนนี้ขายออกไปตัวหนึ่งละ ส่วนเย็นนี้เดี๋ยวจะลองไปเล่น Skibidi Tower Defense ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า